นลินจะเก็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกแผ่นนี้เหมือนเดิม นะคะ เราเก็บไว้ก่อน เราเอาน้ำหวานออกไปประมาณ 70% ทีนี้เราจะเอาอาหารไปครึ่งหนึ่งสำหรับรังใหม่ รบกวนพี่เพนถือรังใหม่ให้น้อง
กัด
ใช่ไหม
กัดเต็บเลย
เอาอาหารไปก่อน
อาหารไปก่อนครึ่งหนึ่ง อาหารจะวางโซนด้านหน้า มีติดน้ำหวานไปหน่อยไม่เป็นไรนะคะตรงนี้จะเป็นทางเข้า
ค่ะ
ทางเข้าเราจะเอาชันเนี่ยค่ะป้าย เปิดไว้ก่อน ป้าย
ไป
ถูกแล้วก็เอาไว้ล่อนะเราเอาอาหารไปครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาไข่อ่อนกับไข่แก่ไปอย่างละครึ่ง ถ้าน้องพีไม่ถนัดใช้มีดน้องพีไปหาซื้อแบบนี้นะ
อย่างเงี้ยจะตักง่ายนะ
ใช่ ทีนี้
ไข่อ่อน
ไข่อ่อนใช่
สีเข้ม
ใช่
ทีนี้เราเห็นรังเนี้ย อันเนี้ยเป็นหัวใจเลยเราเห็นไข่นางถูกไหมคะ
ไข่นางพญา
ครับผม
ไข่นางพญาแล้วเราเห็นตัวนางพญาไหม
ยังไม่เห็น
ยังครับ
ยังไม่เห็นตรงนี้มีไข่นางสองลูกนะนี่อีกลูกนึง
โอ้
นี่อีกลูกนึง
อ๋อไข่นางพญามันจะเป่งแล้วก็จะมีตูด
ใหญ่ มันจะใหญ่กว่า
มองเห็นมองเห็นอยู่
ทีนี้เราไม่เห็นนางพญาถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ากรณีไม่เห็นนางพญานะลินจะสอนว่า ให้เอาไข่นางไป นะคะแต่ถ้าเราเห็นนางพญา แล้วเราสามารถ เอานางพญาไปได้เราจะเอานางพญาไว้รังใหม่
แล้วนางพญามันจะมีลักษณะเป็นแบบไหน
อ๋อยังไม่เคยเห็นนางพญาใช่ไหม
ใช่
คงไม่เห็นแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างนี้มันมี
เรายืน
สองไอ้สองใบเราทำยังไงครับ
เราก็ใช้ค่ะก็ใช้ไปเลย
เอาแบ่งอย่างคนละใบ
เราจะแบ่งยังไงครับถ้าเกิดมีสองใบเลย
ไม่ต้องแบ่งค่ะถ้าเกิดเขาติดไปเราก็ให้เขาติดไปเลย
อืม
เราไม่ต้องไปคุ้ยเขี่ยไข่ให้มันเสียหาย
อ๋อ
นะคะแต่กรณีนี้คือเราไม่เห็นนางพญา
ครับ
นลินจะให้เอาไข่ ไปอย่างละครึ่ง
เอาไข่ไปแทน
ใช่ แต่เราจะเน้นที่ ไข่นางเลยนะ
อืม
นลินจะใช้เครื่องมือน้อยค่ะเวลาขยายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้เครื่องมือ เพราะว่า ถ้าเราใช้วิธีนี้มันจะไม่ค่อยเสียหาย
จะไม่ เสีย
อืม
เห็นไหม
อืม
แต่ถ้าเราบางทีเราอาจจะใช้มีดตัดแบ่งแต่ถ้าการใช้มีดตัดแบ่งเนี่ย เซลล์ไข่จะเสียหาย เราจะใช้วิธีนี้ เห็นไหมคะเราได้ไข่นางมา
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาไข่นางนะไปไว้ตรงนู้น